เฮ้ย เราถ่ายสามรอบเป็นอย่าง
언제나 내게 랄라랄랄랄랄라 노래가 되는 너, 넌 선율이 돼, 넌 리듬이 돼, 모든 것이 다 내 귓가에
วันนี้เราไปซื้อเลนส์กล้องมาใหม่ทุกคนวันนี้เราเปลี่ยนกล้องนะแล้วก็ไปแลกเงิน <laughs> ไป จัดการเรื่อง Sim to Fly อะไรต่างๆนานาซึ่งก็แบบเออ เยอะวันนี้เยอะ <laughs> วันนี้คือเหมือนเหมือนไม่ได้ทำอะไรเยอะนะ แต่ว่าไปทำเยอะมากๆจนเริ่มแบบเหนื่อยล้า แต่แค่มันมีอะไรบางอย่างที่ต้องเคลียร์ในคืนนี้ คือพรุ่งนี้เราจะต้องไปช่วย sprint เอ้ยไม่ใช่ ต้องไปช่วย Scrum อื่นแล้วทำให้เราต้องเคลียร์งานเก่าของที่อยู่ใน sprint เดิมมาให้หมดก่อน ซึ่ง <sighs> จะรอดไหมนะเรา คือแบบไม่มีเวลาไงทุกคนอืมแล้วงานมันก็ยากเนาะ พอมีเวลาทำอย่างเงี้ยก็ ก็ต้องไปทำธุระอย่างอื่น มาดูกันว่าคืนนี้จะ productive ได้แค่ไหนนะ มันจะกลายเป็นอ่า night vlog นะคะวันนี้ ของคนที่งานค้างแบบเรา อยากจะบ้าตาย แล้วแบบ sprint หน้าก็คือ อ่า engineer ในทีมอะ ลาหนึ่งคนเขาก็ไปญี่ปุ่นใช่ปะแล้วพอเขากลับมาเราก็ไปต่อ ทำให้แบบทรัพยากรน้อยมากตอนนี้ เลยคิดในใจว่า เฮ้ย เราเราจะไหวไหมแล้วอีกคนหนึ่งที่อยู่ในทีมจะไหวไหมที่เขาแบบไม่ได้ลา ก็กังวลนิดนึง แต่ก็นั่นแหละทุกคน เออ มันก็ต้องเป็นไปตามนั้น เพราะว่าสิทธิ์การลามันเป็นของเรา เป็นของทุกคน ใครลาก็ได้ไง มัน นั่นแหละเขาก็ต้อง manage จัดการว่า ถ้าสมมติอ้าว engineer ไม่อยู่อย่างเงี้ย ต้องลดงานใน sprint ลงทำได้แค่ไหนแค่นั้น ประมาณนั้นนะคะ แต่งานที่เราทำตอนนี้คือมันมันค้างมานาน เรียกว่าเป็นมหากาพย์งาน <laughs> ที่ ไม่จบไม่สิ้นสักที นึกว่าจะได้เหมือนแล้วก็ไม่ เออ ก็จะมีแบบ suggestion นั่นนู่นนี่นิดหน่อยจากทีมที่เขาเป็นแบบ vertical team เราที่เป็น horizontal team ก็คือ โอเคค่ะ <laughs> ก็ต้องตามเขา คือเราจะต้อง adapt งานเราให้เข้ากับ architecture ของแต่ละทีมให้ได้ นี่เป็น challenge หนึ่งที่ต้องเจอนะคะ ตอนแรกที่อยู่ vertical team เนี่ยแหม กรุ้มกริ่ม <laughs> ฉันจะให้ใครทำอะไรก็ได้ เออ ตาม เธอต้องตามแบบฉัน ต้องตาม pattern ต้องตาม architecture ฉัน แต่พอเราไปเป็น horizontal team ปุ๊บ ตาย มันเครียดเลยทุกคน <laughs> อยากจะร้องไห้กันเนี่ยมานานมาก ก็ มันเหมือนเห็นเส้นชัยแล้วอะเธอ แต่มันยังไปไม่ถึงนี่คือแบบโอ้ยอยากจะร้องไห้ แล้วเราต้องไปรอให้เขารีวิวใช่ไหม เราก็บอกเขาไปประมาณสามวัน เตือนเขาไปสามรอบ เขาไม่ว่างเลย มาดูให้เราอีกทีตอนแบบวันศุกร์ที่โค้ดมันเหมือนไปแล้วอะทุกคนคือ cut off แล้วอะ ของเราก็ไปไม่ทัน ก็เลยอ๋อโอเคไม่เป็นไร ก็ไม่ได้ก็ไม่ได้ <laughs> ก็ตามนั้น เดี๋ยวจะไปอาบน้ำก่อน คือเหนื่อยมากเลยวันนี้ อาบน้ำให้สบายตัว แล้วค่อยมาลุยงานต่อนะคะทุกคน หวังว่า ทุกอย่างจะผ่านไปด้วยดี คนที่ผมแห้งอะว่าเนี่ยโอเคมากเลยนะ มันคือตัวเดียวที่เรารู้สึกว่ามันเอาอยู่เว้ย เป็น เอ่อเขาเรียกว่า Dove Intense Repair Daily Hair Vitamin เป็นแบบ oil ทาผมมาทุกคน ไม่เรียก oil ป่ะไม่แน่ใจมันก็คล้ายๆอ่ะ มันจะเป็น เอ่อแคปซูลประมาณนี้ ดีมาก เราค่อยๆบิดมัน ซึ่งต้องใช้ความอ่า ระวังนิดนึง เพราะว่าบางที น้ำมันก็จะกระเด็นออกมาจากตัวแคปซูลนะคะ ก็จะเป็นแบบ เหลวๆแบบนี้ ชโลมผม ก่อนที่เราจะไดร์ผมนะ พอมันเริ่มแบบแห้งแล้วหน่อยก็ เราจะใช้หัวของตัวนี้ค่ะ เป็น มันจะเป็นหัวที่ทำให้ผมมันเรียบ เออผมคนที่แบบแห้งฟูมากๆเนี่ย ก็คือจะเรียบเราแค่เอาแบบมาแตะตรงนี้ มันเหมือนเป็นแม่เหล็กที่ดูดมา แล้วก็เดี๋ยวทำให้ดู ให้ดูเลย สองข้างมันจะไม่ค่อยนี่เห็นปะข้างนี้มันจะดูเรียบ แล้วข้างนี้มันจะมีความแบบ ฟู หน่อยๆ ใช่ไหมแล้วเราอะปกติชอบเอามา ทำให้ตรงหน้าม้าเนี่ยมันตกลงมาตรงนี้ ก็จะดูแบบเออดีขึ้นหน่อย คือช่วงนี้เรา จะกลับมาทานน้ำมันมะกอกสดนะทุกคน เรียกว่าทานไหมเออ ก็คือ เรารู้สึกว่าคอเลสเตอรอลเราสูงขึ้น โดยแบบเออก็รู้สาเหตุนิดนึงนะคะว่าเกิดจากการกินนั่นเองที่ ว่าไม่ได้เนาะสมัยนี้คือของกินทุกอย่างอะโอ้โหโซเดียมฉ่ำไขมันฉ่ำนั่นนู่นนี่ มันเลี่ยงยากมากทุกคนในสมัยนี้เนาะหลายคนที่แบบอายุน้อยๆยี่สิบต้นๆก็คือคอเลสเตอรอลสูงกันแล้ว <laughs> พี่ก็แบบเจ็บหัวใจ ตอนนี้ก็เลยจะทานตัวนี้นะคะเป็นตัวนี้ ตัวนี้คือเพื่อนแนะนำมาอีกทีเพื่อนที่ทำงานโฟกัสไหม ทำไมไม่โฟกัสเออเนี่ย ตัวนี้แบบรสชาติโอเคนะ เราว่ามันโอเคในระดับหนึ่งเลยแหละ มาก็เดี๋ยวจะทานให้ดู นี่มีปัญหากับกล้องคือยังเซตอะไรมากไม่เป็น ไม่ค่อยเป็น จะมาทานกันเราจะกินประมาณวันละหนึ่งถึงสองช้อนเล็กๆแบบนี้ไม่ใช่ช้อนโต๊ะนะทุกคน คือถ้ามือใหม่อย่านะคะ มันก็รสชาติไม่ได้แบบเออเพียวได้ขนาดนั้นนะทุกคน นี่ แล้วทริคที่เราใช้ตลอดเลยก็คือ มันจะต้องมีเครื่องดื่มอะไรสักอย่างหนึ่งตบท้ายแต่แนะนำว่าให้เป็นอ่า ชาจีนนะคะชาใสแบบขมๆอันนั้นโอเคนะแต่ที่วันนี้เป็นชาแบบโฮจิชะเพราะว่า เดี๋ยวคืนนี้มันจะไม่นอนทุกคนถ้าถ้าแบบกินชาใสอ่ะเข้าใจใช่ไหมคาเฟอีนมันมันค่อนข้างยาวนาน <laughs> ก็เลยเลือกเป็นชาที่ไม่มีคาเฟอีนไปก่อน อร่อย สมองจะได้โล่งด้วยแล้วก็ผิวพรรณจะได้ไม่เหี่ยวเร็วทุกคน มันคือเราเริ่มรู้สึกว่าผิวแห้ง ช่วงหน้าหนาวอะผิวมันจะแห้งเป็นพิเศษแล้วเราไม่ค่อยชอบแบบมันเวลาลูบผิวเรารู้สึกว่า มันสากคนสากมากๆเลยก็พยายามเพิ่มอะพวกแบบไขมันให้กับผิวไขมันดี น่าจะคิดไปเองนะมันใช่หรือเปล่าวะแต่แต่เคยอ่านนะว่าแบบเออมันช่วยเรื่องทำให้ผิวพรรณเราอะ ไม่เหี่ยวย่นง่ายทำงานค่ะทุกคนทำงานถ้าไม่ทำงานเราจะไม่มีเงินใช้กัน บอกตัวเอง
Just completely realized I forgot.
อืมจริงๆคืนนี้มีอีกงานหนึ่งที่ต้องทำก็คือเขียนสคริปต์ของคอนเทนต์เรื่อง อ่าแนะนำน้องฝึกงานว่าถ้าอยากจะฝึกงานที่บริษัทนี้จะต้องเตรียมตัวอะไรยังไงบ้างมี process อะไรยังไง คือเราตั้งใจจะถ่ายหลายวันแล้วแต่เราไม่มีเวลาจริงๆทุกคนอย่างที่เห็นว่าแบบมันยุ่ง <laughs> วันนี้ก็อ่า คิดว่าคืนนี้น่าจะได้เขียนสคริปต์แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าถ้าตื่นเช้าหน่อยเดี๋ยวจะมาถ่ายให้นะคะตัดต่อเสร็จวันไหนไม่แน่ใจ <laughs> อาจจะใช้เวลาประมาณ สองถึงสาม วันในการตัดต่อเพราะว่าขั้นตอนการตัดต่อคือขั้นตอนที่ เรียกว่ายาก เออเพราะจะทำไงให้คอนเทนต์มันไม่น่าเบื่อทำไงให้มันดูสนุกทำไงให้มันคนอยากติดตามเรื่อยๆแล้วรู้สึกว่าได้ประโยชน์จากเราจริงๆอันนี้คือโจทย์ที่ยากมากทุกคน แต่ละคอนเทนต์เราตั้งใจมากนะอยากจะให้ทุกคนรู้ว่าอย่างอย่างสมมติว่าคอนเทนต์อ่ะ พวกการเตรียมสอบเข้า Agoda หรือการแบบ อะไรก็ตามที่เราผ่านๆมาประมาณ สองสาม คอนเทนต์ที่ผ่านมาเนี่ย เราถ่ายสามรอบเป็นอย่างต่ำ
รู้สึกว่าอ่ารอบแรกไม่พอใจรู้สึกว่ามันพูดได้ดีกว่านี้มันให้ได้มากกว่านี้เราก็จะถ่ายใหม่เรื่อยๆ
นี่คือ process จริงๆทุกคน ก่อนที่จะถ่ายเราจะมีสคริปต์ก่อน พอได้สคริปต์มาเราก็จะเริ่มคิดแล้วว่าเราจะถ่ายตรงไหนอะไรยังไง
เสร็จปุ๊บพอถ่ายจริงก็บางทีมันมันเหมือนทุกอย่างตีกัน <laughs> ก็มีต่อให้ดูสคริปต์แล้วก็รู้สึกว่าเอ๊ะมันน่าจะ add อันนี้เข้าไปได้นะอะไรเงี้ยพอทำงานเยอะๆแล้วมันมันเหมือนสมองแบบใช้งานเยอะเกินไปอะ
ก็เลยทำให้ บางทีก็หลุดอะไรหลายอย่าง ก็ต้องมาถ่ายใหม่ถ่ายใหม่เรื่อยๆ แล้วกว่าจะตัดต่อเสร็จอีกอะไรเงี้ย อยากให้รู้ว่าแต่ละคอนเทนต์คือใช้เวลานานและตั้งใจจริงๆ นั่นเป็นเหตุผลว่าทำไมถึงแบบถ่ายไม่ทันตามคำขอของทุกคนนะคะ นั่นแหละค่ะทุกคน <laughs> อยากให้เข้าใจเราจริงๆ คือเราไม่ใช่แบบนักพูดหรือว่าคนที่ทำคอนเทนต์เก่งๆอะที่เขาสามารถพูดแบบเทคเดียวผ่านอย่างเงี้ยมันมันมันไม่ได้จริงๆ ทุกคนคือแบบ อันเนี้ยเป็นคอนเทนต์ล่าสุด <laughs> ให้เห็นเห็นไหม นี่ ตัวนี้ เอ้ย ไม่ใช่ <laughs> โกตลอด อันนี้อันนี้ทุกคนไม่น่าเชื่อเลยอ่ะ คือหลายวันก่อนมันอยู่หลักประมาณร้อยสองร้อยเราก็ไม่ได้คิดว่ามันจะถึงตามที่เราอยากให้มันถึงอ่ะ ไม่สิ ต้องเรียกว่าเราไม่คิดว่ามันจะถึงพันวิว เออ เพราะว่าในช่องเราแต่ละอันใช่ไหม ถ้าเป็นสมัยแรกๆที่เราเริ่มทำอ่ะ มันก็จะถึงอยู่นะประมาณแบบ ห้าพันวิว สี่พันวิว คือแบบ เออ ประมาณเนี้ยแหละ เราไม่ใช่คนดังขนาดนั้นไง แล้วมาล่าสุดตัวนี้ มันค้างอยู่ที่ประมาณร้อยสองร้อยมาหลายวันมาก จนวันนี้หกวันผ่านไปที่ปล่อยคอนเทนต์นี้ทุกคน มันขึ้นมาแล้ว เราก็งงมากแบบบางทีอ่ะ บทมันจะเกินพันมันก็เกิน อย่างใน TikTok ใช่ไหม บางอันคือเกินหมื่นหนึ่ง เกินสองหมื่นวิว โดยที่เราแบบงงมากอ่ะ อยู่ดีมันก็แบบไต่ระดับขึ้นไปเรื่อยๆ แล้วก็ อ้าว เออ คน คือทุกคนชอบแนวนี้หรออะไรเงี้ย ถือว่าขอบคุณมากนะคะทุกคน เราดีใจมาก เกินพันก็คือแบบปลื้มแล้วอะ เอาจริงๆในใน YouTube มันยากมากเลยนะทุกคน ถือว่าเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีในการกลับมาทำนะคะ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามแล้วก็เข้าไป follow เขาเรียกไงเออ เข้าไปกด subscribe เฮ้ย ไม่ไม่น่าเชื่อทุกคน <laughs> คือว่าตอนนี้เราเพิ่งเห็นว่า ยอดคนที่ follow เราอะ เก้าร้อยกว่าแล้วอะ ไม่น่าเชื่อ จริงๆ คือมันเป็นเรื่องที่ เมื่อก่อนอะคน follow เราประมาณหลัก ร้อยสองร้อยอะแล้วอยู่ดีๆมันก็แบบเริ่มเพิ่มขึ้นโดยที่เราก็ไม่ได้คิดว่ามันจะขึ้น เพราะคอนเทนต์เรามันดูแบบ มันดูอ่ะเขาเรียกว่าไง กลุ่มคนที่จะชอบอันน้อยอยู่ในในวงที่น้อยมาก แต่ว่าพอเริ่มมีขึ้นมาถึงเก้าร้อยเราแบบตกใจทุกคน คืออีกประมาณห้าสิบห้าคนก็จะพันแล้วอะ เฮ้ย ขอบคุณมากทุกคนที่แบบตามมา follow เรา จาก TikTok จากอะไรก็ตามแต่ขอบคุณค่ะ ขอบคุณสุดหัวใจ อุ๊ยใช้คำนี้เลยมาบอกแต่แบบจริงๆนะ มันคือกำลังใจในการทำต่อ แล้วทุกคอมเมนต์อะเราชอบคอมเมนต์มากเวลาทุกคนแบบคอมเมนต์นั่นนู่นนี่มา มันรู้สึกว่า อ๋อ มีคนที่ชอบเหมือนเราหรือเอ้ยไม่สิ ต้องใช้คำว่ามีคนที่แบบเขาเห็นเราเป็น เป็นไอดอล เป็น แบบอย่างที่อยากจะทำตาม มี motivation มากขึ้นอะไรเงี้ย คือทุกคนเราว่าเราเราให้มากที่สุดเท่าที่เราจะให้ได้แล้ว ก็อยากให้ทุกคนแบบ ไปให้ถึงความฝันของตัวเองอะเออต่อให้มันจะยากเย็นแค่ไหนอะยังไงเราเชื่อในศักยภาพของทุกคน ขนาดเราอะเราคือเอาจริงๆนะ ไม่ใช่คนเก่งเลยจริงๆ มาจากคนที่พื้นฐานแย่มากด้วยอะแต่ก็ ขยันไม่ยอมแพ้และอดทนกับทุกเรื่องจริงๆ เรื่องนี้เรามองว่าน่าจะเป็นเรื่องเดียวที่ทุกคนเห็นว่าเราเป็นคนที่เขาเรียกว่าไง เป็นคนที่พยายามไม่เคยยอมแพ้อะไรเลยทำจนกว่าจะได้ นี่คือน่าจะเป็นจุดเด่นเราคิดว่านะ ซึ่งเอาจริงๆเราว่ามันมันก็เหนื่อยแหละ มันอาจจะ ไม่ได้ดูแบบว้าวเหมือนคนที่เขาโคตรเก่งอยู่แล้ว คือทำแค่นิดเดียวแล้วเขาได้ เราสู้เขาไม่ได้จริงๆตรงนั้น แต่เราเราขอสู้ด้วยความพยายาม สู้ด้วยความแบบ ไม่ย่อท้อ อันนี้คือ เออเราอาจจะวิ่งช้ากว่าทุกคน แต่เราก็วิ่งนะ สุดท้ายมันก็ถึงเส้นชัยเหมือนกันนะทุกคน สิ่งที่อยากจะบอก <laughs> อู้งานอีกแล้ว ไปละไปละค่ะ ไปแล้วค่ะ นั่งทำงานนานเกินไปจนรู้สึกว่าขาเริ่มใหญ่แขนเริ่มใหญ่ เออ มันก็มีส่วนนะ เพราะว่าพอเราไม่ค่อยได้ขยับตัว มันทำให้อะไรหลายๆอย่างมัน มันทำงานได้น้อยลง ระบบเผาผลาญก็แย่ลงทุกคน เพราะฉะนั้นยืนทำงานนะคะ ตอนนี้ยืนแล้ว ดีที่ โต๊ะมันปรับระดับได้ คือคุ้มค่ากับการลงทุนแต่ นานๆทีใช้ งงมาก หลังจากนี้จะพยายามใช้ทุกวัน จะพยายามยืนทำงานให้บ่อยขึ้น แล้วก็ขยับตรงขยับตัวเนาะ เวลาขยับตัวมากๆเนี่ย บางทีสมองเรามันจะทำงานได้ดีขึ้นด้วยทุกคน อืม แล้วเราเป็นปัญหาอย่างหนึ่งก็คือช่วงนี้อ่า พูดอะไรก็คือเหมือนติดขัด แล้วก็นึกคำไม่ค่อยออก เพราะว่าไม่ค่อยได้พูดกับคน งงไหม คือเหมือนเอออยู่ในห้องมันก็จะไม่คุยกับใคร มันก็จะแบบพูดกับตัวเองในใจ พอปากไม่ได้ขยับ แขนขาขยับน้อยลง เพราะมัวแต่นอนเอกเขนกอยู่ที่โซฟาทุกคนตลอดวันหยุด นั่นก็ทำให้อ่า นั่นแหละ ระบบ เขาเรียกว่าสมองก็ทำงานได้น้อยลงด้วย จะพยายามปรับ พฤติกรรมใหม่ปรับ routine ใหม่ทุกคน โอเค เรามาเริ่มต้นไปด้วยกัน ทุกคนดูความพยายามของเรานะ มีน้องถามมาว่าแบบถ้าจะฝึกงานที่ Agoda ต้องเตรียมตัวอะไรยังไงบ้างคะ เราก็เลยไปถามน้องฝึกงานในแก๊งลูกไก่เรามาให้ มันเหมือนเป็นช่วงประจวบเหมาะอะไรก็ไม่รู้ทุกคน <laughs> พอมีคนถามเข้ามาปุ๊บอะเราก็มีเด็กฝึกงานเข้ามาในแก๊งพอดี นั่นแหละทุกคนก็เลยได้ข้อมูลมาให้เลย แต่เราอาจจะบอกแบบทุกอย่างไม่ได้จะบอกเป็น guideline ให้ว่าอ่ะถ้าส่วนใหญ่แล้วอ่ะถ้าไปฝึกงานแต่ละที่เขาต้องเตรียมตัวอะไรบ้าง ก็จะบอกเป็น guideline คร่าวๆนะคะ ซึ่งเราว่ามันก็ช่วยได้เยอะเลยเพราะว่าเหมือน process แต่ละที่ก็น่าจะคล้ายๆประมาณนี้แหละ ที่นี่อาจจะมีอ่า process ที่ต่างไปนิดๆหน่อยๆ เราคิดว่ามันมันไม่ได้ทิ้งห่างกันมาก ก็เดี๋ยวจะทำเป็นสรุปมาให้นะทุกคน เดี๋ยววันนี้ต้องเขียนเป็นสคริปต์ก่อน แล้วพรุ่งนี้เริ่มถ่ายจริง ถ้าเราไม่นอนดึกจนเกินไปหรือจนแบบว่าสมองเบลอสมองอ่อง <laughs> ถ่ายไม่ไหวนะ เดี๋ยวมาดูกันทุกคน ตั้งใจทำให้มากๆเลยหวังว่าพรุ่งนี้จะ take เดียวผ่านนะ จะพยายาม คือพยายามฝึกการพูดอยู่ด้วย คิดว่ามันน่าจะพัฒนาได้ดีขึ้น ไปดูกันนะคะว่าจะเป็นยังไง ตอนนี้ตีหนึ่งแล้วทุกคน ซึ่งเรารู้สึกว่าเราไม่ไหวแล้ว มันไม่ใช่ไม่ไหวหรอก แต่ว่าพรุ่งนี้จะต้องตื่นแต่เช้ามาทำงานอีก แล้วว่าตอนเช้าอะสมองมันโล่งกว่า เพราะฉะนั้นไปนอนดีกว่า ไปนอนให้หลับ <laughs> คิดว่าต้องหลับให้ได้นะ ไปนอนดีกว่าง่วงไม่ไหวแล้วทุกคน เจอกันพรุ่งนี้นะคะ วันนี้ขอปิด vlog ไปก่อน พ่อไม่ไหวแล้ว ไปเจอกันพรุ่งนี้อาจจะถ่าย vlog ด้วย ถ้าถ้ามีอารมณ์จะถ่าย ขอดูอีกทีนะคะทุกคน บ๊ายบาย
언제나 내게 랄라랄랄랄랄라 노래가 되는 너.